สวัสดีค่ะทุกคน ในช่วงนี้ใครกำลังหาซื้อโน้ตบุ๊กไว้ทำงาน หรือว่าไว้เขียนโปรแกรมแบบเราบ้าง ในคลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับการเขียนโปรแกรมค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับการเขียนโปรแกรมเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือสเปคโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะทุกคน อ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อ CPU แล้วก็ GPU ในส่วนของ CPU เราแนะนำเป็น Intel นะ จะเป็น Intel Core i5 หรือว่า Intel Core i7 ขึ้นไปเนี่ยก็ดีนะทุกคน เพราะถ้าเรามีจำนวน core ที่มาก ก็จะทำให้การประมวลผลข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนในเรื่องของ Gen เนี่ยจะเป็น Gen 11 หรือว่า Gen 12 ตัวใหม่เนี่ยก็ได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับการ์ดจอ GPU ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำงานด้าน Data Science หรือว่าด้านโมเดล Machine Learning หรือ Deep Learning เยอะๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดจอที่สูงก็ได้ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการ์ดจอ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของ RAM เราแนะนำเป็น RAM 8 ถึง RAM 16 กิกนะ เราจะทำงานได้สบายๆ อย่างลื่นไหลเลย แต่ถ้ามีงบประมาณพอสมควรแล้ว ก็อาจจะอัพขึ้นไปให้สูงกว่านี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบปฏิบัติการ ระหว่าง MacBook กับ Windows ควรเลือกใช้ตัวไหนดี ก็เป็นคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยนะคะ เวลาเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับเขียนโปรแกรมเนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างระหว่าง MacBook กับ Windows เราจะบอกง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราเน้นทำงานเขียนโปรแกรมอย่างเดียว ไม่เน้นเล่นเกมเลย เราก็แนะนำไปทาง MacBook นะ แต่ถ้าเราไม่ได้เขียนโปรแกรมอย่างเดียว เราเล่นเกมด้วย เราก็อาจจะมาทาง Windows ก็อยู่ที่การใช้งานของเรานะคะ แล้วก็งบประมาณของเราด้วย ประมาณนี้ค่ะ หัวข้อต่อมาก็คือการใช้งานอื่นๆ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เขียนโปรแกรมอย่างเดียว เราทำอย่างอื่นด้วย เช่น เล่นเกม ตัดต่อกราฟิก หรือว่าทำโมเดล 3D เนี่ย เราจะแนะนำเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งไปเลยดีกว่า เพราะว่าสเปคมันแรงแล้วมันก็ครบจบทุกการใช้งาน ต่อมาเรื่องสุดท้ายค่ะ จะเป็นเรื่องงบประมาณของเรา เราสำรวจตัวเองนะคะว่าเรามีงบประมาณเท่าไหน แล้วงบประมาณนี้มันสามารถซื้อโน้ตบุ๊กสเปคประมาณไหนได้บ้าง การเขียนโค้ดเนี่ยจำเป็นต้องใช้โน้ตบุ๊กแรงเสมอไปหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะทุกคน โน้ตบุ๊กราคาหลักหมื่นเนี่ยก็เขียนโปรแกรมได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติเราจะลงทุนเพื่อการทำงานการเรียนของเราจริงๆ เราก็แนะนำเป็น 20,000 30,000 หรือว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสายงานและการใช้งานของเราด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับเขียนโปรแกรม ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า